เฮ้ย อะไรวะ ขายไอดีตัวนี้สนใจทักเข้า talk มา เฮ้ย มันเกรียนจริงวะไอพวกขายไอดีหน้า talk นี่ก็อยากรู้เหมือนกันวะ เดี๋ยวลองเข้าไปใน talk แม่งดูเดี๋ยวมันจะเกรียนจริงหรือเปล่าวะ ไปถามมาดูนะฮะ ว่ามันขายประมาณกี่บาทไอสัตว์ แม่งมาประกาศหน้าล็อบบี้อย่างเงี้ยเลยนะฮะ เห็นทุกวันนะฮะไอพวกประกาศขายหน้าไอขายไอดีหน้าล็อบบี้เนี่ย
นายเราขายดีต่อป่ะ
ขายกี่บาทอ่ะ
เราขาย1 ล้านอะ
เท่ขายแพงจังวะไอดีบ้านมี1 ล้าน
ก็ เรามีปืนทุกปืนเลยนะ
ปืนทุกปืนมันก็ไม่แพงขนาดนั้นหรอกมั้งมึงมีปืนอะไรบ้างน่ะ
มีปืนประมาณ10,000กว่าวันอะ
โอ้โหมึงมีบาเลตถาวรป่ะนะมึงขาย1 ล้านมึงบ้าเปล่า
มีครบทุกฉายาด้วย
แล้วยศแค่นี้ขาย1 ล้านมึงจะขายออกไหมเนี่ยที่จริงยศอะไรน่ะ
ที่จริงก็5 ดาวฮีโร่แล้วอะ
เอาแล้วมึงโดนทำไมมึงยศแค่นี้5 ดาวฮีโร่หาอะไรในนี้ยังเป็นยศอย่างนี้อยู่เลย
ก็5 ดาวฮีโร่ขายไปแล้ว3 ล้านอะ
โอ้โหไอดีนี่มึงมาขาย1 ล้านเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้ว ถ้าจะซื้อต้องจ่ายเงินทางไหน1 ล้านเนี่ย
ก็ wallet ก็ได้หรือไม่ก็ธนาคาร
แล้วเคยขายออกไปแล้วเหรอ3 ล้านอ่ะ
ค่ะ
แล้วชื่ออะไรเนี่ยเราอ่ะ
ชื่อเพียว
อายุเท่าไหร่เนี่ยโหขายไอดีตั้ง1 ล้านเด็ดเข้ ฮะ
16
โอ้16โอ้โหนี้ก็รวยตายเด็กแล้วใช้หมดยังอ่ะตังที่ขาย5 ดาวฮีโร่ไปอ่ะตั้ง3 ล้าน
ยังไม่หมดละเติมมันละพัน
โอ้โหเติมละพันแม่ตามใจเหรอ
ใช่ เนี่ย
เกรียนปะเนี่ยขายตั้ง1
กับ
ล้านบ้าเปล่า
ไม่เกี้ยงเคยขายมาแล้ว
ขายออกปะ
ออก3 ล้าน
โอ้ แล้วมีหน้ากากอะไรบ้างเนี่ยไอดีเนี่ย
ก็มี PBIC แล้วก็ PBGM อะไรนะมีเป็น
PBIC มีกี่วันอ่ะ
ก็10,000 20,000 วันอะ
นัดเจอได้ปะถ้าเราจะเอาอ่ะ
ได้ ได้
อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่ กรุงเทพ
โอเคเดี๋ยวเราเอากี่ล้านเนี่ย ขายดีกี่ล้านนะ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง รับเช็คไหม เรามีเช็คอ่ะ
ได้
ถ้า1 ล้านนี่จ่ายเป็นบัตร True money นี่จะรับอยู่ปะเนี่ย
ก็
ทำไมอ่ะ
ไม่รับอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันยาก
โอ้โห ถ้าเราจ่ายตามเราไม่ได้ดีเราแจ้งความจับนายได้ปะเนี่ย
ได้แจ้งตำรวจเลย
มีบัตรประชาชนปะขอดูบัตรประชาชนหน่อย
ได้
โอเค โอ้โหไอดี1 ล้านที่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย แล้วเคยเอาไปขายตามพวกเว็บต่างๆยัง
เคย
เขาแล้วเขาไม่ซื้อไว้เหรอ
เขาก็ซื้ออินแบ็กซื้อเก็บไว้
อ๋อเอา5 ดาวฮีโร่ตัวไหนคนไหนซื้อไปไว้อะ
ก็ เจ้าของเว็บอะอินแบ็กอะ
โอ้โห3 ล้านเนี่ยนะเขายอมซื้อเหรอ3 ล้านอ่ะ
ใช่ของมันเยอะ
โอ้โหแล้วเล่นเล่นมาเองปะน่ะหรือยังไงหรือซื้อมาอีก
ซื้อมา
ซื้อมา
บ้านรวย
ซื้อมากี่บาท
ประมาณ5 ล้านอะ
โหซื้อมา5 ล้านมึงขาย3 ล้านเนี่ยนะมันไม่ขาดทุนเหรอวะไอชิปเป๋ง
ก็เราเล่นเล่นมาแล้วอะ
อ๋อเล่นมาแล้ว ซื้อต่อใครมา
ใช่ ซื้อกับ ใครไม่รู้ว่าลืมแล้วอะ
โอ้โหซื้อมา5 ล้านเย็ดเข้ขาย3 ล้าน ได้กำไรปะนะ <laughs> ขาดทุนชัด
จะเลิกเล่นแล้วโปรมันเยอะ
ๆไอดีนี่เลยขาย1 ล้านเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โหมัน เดี๋ยวเราขอไอดีเข้าไปดูตัวละครได้ปะไอดีพาร์ทอ่ะเราจะเข้าไปดูว่ามีปืนหมื่นกว่าวันจริงเปล่า
ไม่อะต้องโอนละ โอนมาก่อน
เอามีธนาคารปะล่ะ
นี่
แต่เราอยากดูอะว่ามันมีของจริงเปล่าให้ดูไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวส่งรูปให้
อ๋อส่งรูปให้เหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะรอดูนะ
ใช่ โอเค
แล้วเคยไปงานเกมปะน่ะ
เออตอนนั้นไปซื้อโค้ดอาร์อีสปอร์ต
ซื้อมากี่วันอ่ะ
ก็ประมาณ2,000กว่าวันไปที
โอ้โหไปกับใคร
ไปกับแม่
โอ้โหซื้อ2,000กว่าวัน
ใช่
แล้วเล่นเกมนี่แม่ไม่ด่าเหรอเติมตั้งหลายบาทเนี่ย
ไม่แม่ตามใจ
โอ้โหยัดเข้ ไอดี1 ล้าน แล้วขายได้นี่ให้ตังค์แม่ได้ป่ะน่ะถ้าขายได้
ให้
ให้กี่บาท
ก็ แล้วแต่แม่นะให้นิดนึงเก็บไว้
โอ้โห ไอดีอะไรวะ1 ล้านหนึ่งดอกเอง ถ้าเราขอลด ได้ป่ะน่ะ
ได้
ขอลดเหลือประมาณ500ทูอะ ได้ป่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะโอ้โหเรามีแค่นี้เอง
มีปืนเป็นหมื่นวันแล้วนะ
มีปืนอะไรบ้างนายลองยกตัวอย่างมาสิ
เอาอีสปอร์ตแล้วก็ คิดอีสปอร์ตมี L11 อีสปอร์ตแหละเยอะเลย
แต่ละปืนนี่กี่วันขึ้น
พันวันอะ
เอาแล้วเมื่อกี้บอกหมื่นวัน อะไรนายวะเนี่ยโม้ปะเนี่ย
ก็ ไม่ได้โม้ ก็พันวันขึ้นมีปืนหลักๆที่เป็นหมื่นวัน
ถ้านัดเจอได้ใช่ปะ
ได้
นายอยู่กทมใช่ปะ เดี๋ยวเราขี่รถไปหานัดเจอเลยเนี่ยเราจ่ายเงินสดก็ได้
ใช่ อ๋อ
เอาแบงก์กาโม่นะ <laughs> เอาป่ะแบงก์กาโม่ แบงก์
แมว
ไม่สนใจเหรอแบงก์กาโม่
ไม่สน
โอ้เสียดาย <laughs> โอ้ไอดี1 ล้านไปขายให้คนอื่นดีกว่าปะเราไม่เอาละโคตรแพงเลย1 ล้านโอ้โห
โอ้ถือว่าถูกนะ
ปกติเขาขายกันเท่าไหร่
ประมาณ3-4 ล้านอะ
โอ้โหร้านไหนร้านค้าหรือหัวร้าน
ล้านบาท
เคยไปแข่งปะเนี่ย
เคย
อยู่ทีมอะไร
อยู่ Attack All Around
โอ้โหตัวสำรองหรือไง
ใช่
เดี๋ยวเราทักเฟซนายไปนะ1 ล้านใช่ไหมตกลงอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวซื้อไปเลยโอเคปะ
โอเค
โอเค ฮะเนี่ยนะไอดีที่ขาย1 ล้านเนี่ย ใช่เหรอ ฮะ นาย เนี่ยไอดียศดอกนี่เหรอที่ขาย1
ฮะ
ล้านอ่ะ
ใช่
โอ้โหแข่ง1,400ชนะ1,000ทำไมคิวเดสมันน้อยจังอ่ะ
เรารีบอย
โอ้โหนี่ไอดีขาย1 ล้านเอ้าแล้วไม่เห็นเอาปืนมาเล่นเลยทำไมตัวไม่เต็มอ่ะ
ก็เก็บไว้ขาย ไม่ค่อยได้เล่น
โอ้โห ไอ้แค่ไอดี1 ล้านไม่ใช้ของด้วย นี่ฮะไอดี1 ล้านใครจะซื้อก็ติดต่อไปได้เลยนะฮะ <laughs>